천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดถ้ำเสือ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ในโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรด้านการศึกษาของทั้งสองโรงเรียน โรงเรียนวัดป่างิ้ว โรงเรียนสามโคก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี วันนี้เรามารับฟังบรรยายในเรื่องของการนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อปรับใช้ในการเรียนการสอน โดยมีพระอาจารย์จากวัดถ้ำเสือให้การบรรยายในครั้งนี้ค่ะ
Bitch 나는 solo. I'm going solo lo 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 lo. I'm going solo lo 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 lo. Used to be your girl, now I'm used to being the girl. You sitting on your feelings and sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I. I'm going solo. I'ma do it on my own now. Now that you're alone, got you looking for a clone now. Solo. That's how I'm getting down, destined for the center crown. Sing it loud like 이건 아무 감동 없는 love story. 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo. 나는 solo. 만남 설렘 감동 뒤엔 이별 눈물 후회 그리움 홀로인 게 좋아 난 나다워야 하니까 자유로운 바람처럼 구름 위에 별들처럼 멀리 가고 싶어 밝게 빛나고 싶어 Now I'm going slow mo. Bitch 나는 solo. I'm going solo lo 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 lo. I'm going solo lo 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 lo.
เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักล้อเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ค่ายสุรศรีนะคะ กองพลทหารราบที่ เก้า วันนี้เราพาคุณครูนะคะ ทั้งสองโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมตามฐานของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ฐานแรกวันนี้นะคะ เราจะมาทำฐานอัดแท่งกันค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ ว่าคุณครูสนุกแค่ไหน เชิญชมค่ะ
มอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
รักจริงก็ให้แม่มาข้อแต่ถ้ารักว่างหล่อเดี๋ยวให้พอไปยิ่งพี่บ่าวยังโสดยังซิ่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูทุกท่านของเรานะคะ ก็มาอยู่ที่ฐานขยายพันธุ์พืช สังเกตได้ว่าตอนนี้ทุกคนถือพันธุ์พืชกันนะคะ ก็คือเป็นผลงานของคุณครูนะคะ ในการฝึกในการลองทำในเรื่องของขยายพันธุ์พืช ท่านรองคะ จัดจะถามนิดนึง ฐานนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ก็จะเป็นวิธีการตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งก็จะมีการตัดนะครับ กิ่งแต่ละกิ่งนะครับ ก็แล้วก็มีการตัดใต้ใต้ตานะครับแล้วก็เสียบ แล้วก็ด้านบนก็ตัดบนตานะครับ แล้วก็ปัก
ค่ะ นี้เราก็อยู่กับท่านวิทยากรนะคะ หัวหน้าสวนเกษตรอินทรีย์นะคะ ของกองพลทหารราบที่เก้า ท่านจะมีข้อคิดอะไรฝากไปให้กับคุณครูทั้งสองโรงเรียน
ผมร้อยโทวิเชียร ศรีอันโฉมเป็นหัวหน้าสวนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงกองพลทหารราบที่เก้า
ค่ะ ค่ะ
ที่ข้อคิดที่ท่านถามเมื่อกี้ก็คืออยากจะฝากให้กับคณะโรงเรียนคณะครูอาจารย์ของท่านนะครับ
ค่ะ
นำไปเผยแพร่ในเรื่องของการขยายพันธุ์พืช ในเรื่องของการผลิตปุ๋ยขึ้นมาเอง
ค่ะ
ในเรื่องของการสร้างดินทั้งสามส่วนนี้มันจะประสานกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างเรามีต้นพืชแล้วแต่เราไม่มีปุ๋ย พืชพวกนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อเรามีต้นพืชแล้วเราต้องมีปุ๋ยด้วย
ค่ะ
นะครับ เราเราสามารถใช้ ต้นพืชอย่างเช่นต้นพืชเนี่ยเราสามารถใช้พวก การขยายพันธุ์พืชง่ายๆ เช่นการชำการตอนการทาบกิ่ง
ค่ะ
หรือ การเสียบยอด
อา
นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้แบบง่ายๆนะครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้เรามาอยู่กับท่านรองชลิตสุดหล่อนะคะ เรามาดูว่าวันนี้ท่านมาทำอะไรที่ฐานนี้ ท่านอยู่ฐานไหนคะวันนี้
อ่าฐานนี้เป็นฐานการทำอิฐประสานครับ
อิฐประสานเป็นยังไงคะ
ก็คือเป็นลักษณะของการปั้นที่จะประดิษฐ์อิฐขึ้นมาโดยที่ใช้ส่วนผสมระหว่างระหว่างอ่าลูกรังและก็ผสมกับปูน แล้วก็มีเครื่องมือในการที่จะอ่าทำให้เป็นก้อนอิฐ แล้วก็ไปอ่าตากแห้ง แล้วก็เอาอิฐมาในเรื่องของอ่าก่อสร้างบ้าน หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการกระถางต้นไม้ก็ได้
อ๋อ ใช้ประโยชน์อย่างนี้นะคะค่ะ
ใช้ประโยชน์ตรงนี้ครับ
อันนี้มีมีตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
นี่ครับนี่คือตัวอย่างนะครับ
นี่ตัวอย่างจากผลงานของคุณครูของเรานะคะ นี่เนี่ยค่ะ นี่คืออิฐประสานนะคะ โอเคไหมคะ และมาถึงอีกฐานหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าฐานนี้เป็นฐานอะไร พี่คะ พี่คะ ถามหน่อยค่ะ ฐานนี้ฐานอะไรคะ
อ๋อตอนนี้คือฐานสร้างบ้านด้วยดินครับ
ค่ะ มีมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะในเรื่องของการสร้างบ้านด้วยดิน
หนึ่งลดต้นทุนครับ
ค่ะ
ราคาถูกสองคือหน้าร้อน
ค่ะ ค่ะ
หน้าร้อนนี่จะจะทำให้บ้านในตัวบ้านครับเย็นอากาศดีครับ
โอเคค่ะ
ครับสามคือหน้าหน้าหน้าหนาว
อ่าค่ะ
จะทำให้อบอุ่นครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
มีบ้านอย่างเดียวไม่ต้องมีแฟนก็อบอุ่นเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
แต่ถ้ามีแฟนก็ดีครับ
บ๊ายบาย อ๋อโอเค
เฮ็ดตาสมตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแท้น้อถ้าอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำเนาะเอาหน้าล่อๆอ้างให้คิดต่อว่ามีใจให้กันแล้ว โอ้ยน้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดยังกายเข้าไปเอาใหญ่ก็เห็น บ่อยากปล่อยใจเต้นจนวายตายน้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากทำอายว่าอายมีเมียไปเธอยังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อแชทไลน์เด้อ มักอายหลายเด้อ ถือใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้วจะเบียร์เมาเมาให้จะกล้าไปห้องแซวใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองบายนั้นบ่กล้าแคล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยน้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมา
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สาม ของการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา วันนี้นะคะ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีทั้งสองโรงเรียน จะทำกิจกรรมถอดบทเรียน เพื่อเป็นการสรุปใจความสำคัญในการศึกษาดูงาน และพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น วันนี้แต่ละกลุ่มจะมีการสรุปอย่างไรบ้าง ขอเชิญรับชมค่ะ
บี สาม
หลายเด้อ น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากทำอายว่าอายมีเมียไปใช่ยังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาเบา
ตามจุดตามฐาน วิธีการก็คือพูดคุยกันว่าโมโมเดลหนึ่งโมเดลที่เราจะทำวันนี้ที่จะเป็น outline ในการที่จะเสนอ ในแต่ละตัวอักษรก็พูดถึงว่าเราเรียนรู้จากอะไร เราได้อะไร และจะนำไปใช้อะไรบ้าง
ชัดหลายเด้อมักอายหลายเด้อ โอ้ โอ้ ถือใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้วเบียร์เมาเมาให้ใจกล้าไปมองแซวใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอายนั้นบ่กล้าแค่วโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มักอายหลายเด้อ คุยกันเด้อ ชัดหลายเด้อ มักอายหลายเด้อ น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากทำอายว่าอายมีเมียไปใช่ยังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาเบาโบกมือบายบายคุยกันเด้อ ชัดหลายเด้อ มักอายหลายเด้อ โอ้ โอ้ ถือใจน้องหลายก็เลยเดินไปชนแก้วเบียร์เมาเมาให้ใจกล้าไปมองแซวใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอายนั้นบ่กล้าแค่